สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอยู่กับ Channel Ammcld อีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปในวันนี้เราจะมาลองของใหม่ที่เราไปเจอมาจาก Hashtag ใน Twitter กัน ซึ่งครีมซองตัวนี้นะคะ คนส่วนใหญ่เขารีวิวกันไว้เลยว่า เป็นครีมซองที่เหมาะกับคนที่เป็นสิว แถมตอนนี้นะคะ หายากมากๆ แล้วก็น่าใช้สุดๆเลย ไอเราก็เลยรีบไปตามหากว่าจะเจอเนี่ยไปถึง3เซเว่นเลยค่ะทุกคน ซึ่งน้องเขานะคะมีชื่อว่า BK Acne Expert Filler Bite ค่ะทุกคน หรือ Hashtag BK Acne Filler นั่นเอง น้องเขานะคะเป็นครีมที่จะมาช่วยลดรอยหลุมสิวเล็กๆ ใหม่ๆ ให้ตื้นมากขึ้นนะคะ ช่วยทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสมากขึ้นบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ประสิทธิภาพดีกว่าเมื่อเทียบกับอาบูตินแล้วก็วิตามินซีเลยคือบอกเลยว่าคือเลิศสุดๆ เนื้อครีมเขานะคะจะมีความเข้มข้นซึมซับไวไม่เหนอะหนะผิวนะคะ แถมใช้ได้กับทุกสภาพผิว ใช้ทาเช้าเย็นนะคะ รับรองว่าจะดูแลแล้วก็บำรุงผิวหน้าเราได้อย่างดีเยี่ยมเลย ซึ่งน้องตัวนี้นะคะจะมาช่วยในเรื่องของการรักษารอยหลุมสิวให้ตื้นมากขึ้นทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นอิ่มฟู ลดอาการอักเสบของสิวของเราหรือผิวหน้าของเรานะคะ แถมยับยั้งการสร้างเม็ดสีที่เป็นผลทำให้ผิวหน้าเราหมองคล้ำ ใช้แล้วนะคะ รับรองว่าหน้าจะกระจ่างใสเรียบเนียน ปัญหารอยดำรอยแดงต่างๆ จะแลดูจางลงด้วย หลังใช้ 8 สัปดาห์นะคะ บอกเลยว่าผิวหน้าเขาเนี่ยสภาพดีขึ้นมากๆ ตอบโจทย์สุดๆ ปัญหาผิวที่เคยมีเกี่ยวกับสิวนะคะ ก็หายไป รู้สึกว่าผิวสุขภาพดีมากขึ้น สิวขึ้นน้อยลงรอยแผลสิวจางไวหน้าดูชุ่มชื้นนะคะ ผิวดูคล้ำ ก็ดูใสมากขึ้น หน้าไม่แห้งแถมผิวเรียบเนียนรูขุมขนกระชับมากขึ้น รวมๆคือเหมาะมากๆกับคนที่มีปัญหาสิวนะคะ ตัวนี้เขาแนะนำเลย สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel Ammcld ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำอีกอย่างแน่นอน ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สุดท้ายนี้พิกัด 7-Eleven ทุกสาขาใกล้บ้านราคาซองละ 59 บาท ช่วงนี้แอบหายากใครเจอเซเว่นสาขาไหนถ่ายรูปมาอวดกันหน่อยนะ